สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางฮานอยสามนอยสี่นอยนะคะ ก็ลุ้นได้ตั้งแต่ เฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ ก็เน้นๆที่สามนอยเนาะพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะสำหรับท่านไหนที่มีเฉพาะกิจลุ้นก็ลุ้นได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับฮานอยเนาะ ก็มาได้ทุก แนวทางนะคะ มาได้ทุกนอยนะจ๊ะสำหรับฮานอยในของแต่ละวันนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้าพี่น้องจ้า ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่ สามนะคะ เราก็มาสรุปของวันที่สองกันก่อนนะคะ ว่าแนวทางมาตัวไหนบ้างนะคะ ว่าเข้าหรือหลุดนะจ๊ะ ก็สำหรับเม็ดเดียวของเรานะคะ ก็เป็นสูตรรวมนะจ๊ะ รวมให้หมดเลย เราจะปัง รอบไหนเราก็จะปังด้วยกันนะคะ บางท่านอาจจะชอบเม็ดเดียว บางท่านก็อาจจะชอบชุดวิน บางท่านก็อาจจะชอบชุดเจาะชุดฟันเนาะ ก็รวมที่เดียวกันเลย เม็ดเดียวคือเม็ดเดียวตัวเดียวเท่านั้น ถ้าเราไม่ชอบตัวที่วางให้เราก็สามารถไปเลือกตัวที่ ที่รองให้นะคะ หรือว่าชุดวินนะคะ ตัววินเนาะที่มีในตารางนะคะ ตัวไหนที่ยังไม่มาก็สามารถเลือกได้เนาะเห็นไหมวันนี้ แต่วันนี้รู้สึกว่าจะมา ที่ไม่มาคือห้านะคะ นอกนั้นมาหมดเลยห้าตัวเดียวที่ไม่มา ก็มาสรุปของรอบเฉพาะกิจกันก่อนเลยนะคะ เฉพาะกิจนะคะก็สามศูนย์หนึ่งแล้วก็สี่หกนี่แหละ ปังแต่รอบแรกเลยรอบเฉพาะกิจเลยนะคะศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง สามศูนย์หนึ่งนี่ไปอยู่ชุดวินนะคะ ชุดวินเราก็วางให้ที่เดียวกันอยู่ วางให้ วางให้รวมกับเม็ดเดียวอยู่นะคะ ชุดวิน นี่เลย ยีนไม่ได้จับลากเนาะยีนเจาะตอนแรกจับลากให้อยู่ ตอนแรกจับลากให้อยู่ พอมาสุดท้ายแล้วลืมจับนี่เลยเนาะได้ได้ตัวกลับนะคะ เป็นศูนย์หนึ่งสาม ส่วนนี่แหละที่เน้นๆสองตัวบนล่างนะคะ บางท่านลุ้นเฉพาะกิจนี่ปังมากเลยปังเกือบทุกวันนะคะ เฉพาะกิจ หกสี่กับศูนย์หนึ่งเด้งนะคะ สี่หกเนาะนี่แหละลืมลืมตีลังกาให้เป็นสี่เก้าเนาะค่ะ ลืมเก้ากับหกตัวเดียวกันก็ได้สี่หกรอบเดียวเนาะ ก็ต่อด้วยรอบพิเศษนะคะรอบพิเศษนะคะสามหกเจ็ดนะคะแล้วก็เก้าแปดนะคะ เม็ดเดียวเรา ไม่มานะจ๊ะนี่มา เลขหกตัวนี้นะคะ หกก็มาตั้งแต่เฉพาะกิจนะคะ วันนี้หก หกมารอบพิเศษ ไปต่อในรอบปกตินะคะรอบปกตินะคะสามเจ็ดเจ็ด ดูซิเบิร์นให้หนึ่งหนึ่งมาเจ็ดเจ็ดแล้วก็แปดแปดนะคะแปดแปดนี่มาโค้งสุดท้ายนะคะเจ็ดเจ็ดก็มาตาไข่นะคะตาไข่ให้ หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งกับ เจ็ดศูนย์เจ็ดนะคะเพราะว่าหนึ่งกับเจ็ดนี่ก็ตัวเดียวกันแปลได้นะคะแปลได้เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันหรือว่าหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันนะคะ ไปตาไข่นะคะเจ็ดเจ็ดส่วนแปดแปดนี่โค้งสุดท้ายยินลงให้รอบสุดท้ายเลย ตัวเลขไม่เยอะ น่าจะสองสามตัวนี่แหละ ไม่เยอะไม่เยอะได้แปดแปดเนาะใครโชคดีก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับเม็ดเดียวเราก็ไม่ใช่ว่าไม่มานะคะมา แต่เม็ดเดียวของเราอันนี้หลุดนะคะไปดูที่รอบ วี ไอ พี นะคะเก้า สองศูนย์ แล้วก็เก้าสี่นะคะก็เน้นวิ่งเน้นรูดก็มาสี่เก้าตัวกลับตัวที่ไม่ได้เน้นนะคะ ไปชอบสี่หก หนักสี่หกนิดนึงลืมสี่เก้าตีลังกานี่เลยจะประมาณนี้นะคะ สองศูนย์ก็หลุดไปนะคะ มาเก้าสี่สี่เก้าตัวกลับนะคะก็ยินดีด้วยนะคะ ก็ไปดูที่ ชุดฟันของเราเนาะ อันนี้ก็ชุดฟันของเราก็คือสูตรวัดใจของเรานั่นเองนะคะคือสูตรเจาะให้เด่นห้ากับสี่ ห้าไม่มานะคะ ตอนแรก ที่แน่ๆเลยตอนแรกว่าจะให้สี่กับหก เป็นตัวเด่น แต่ไป ไปเขียนห้าแล้วก็เลยเอาห้าไปเลยห้าก็ คิดว่ามีสิทธิ์มาแต่เขาไม่มาเนาะ วันที่สองไม่มาเลยก็ไม่เป็นไรนะคะสี่เรายังมาอยู่มาให้เห็นอยู่ในสามนอยอยู่นะคะ ถึงจะมาเฉพาะกิจแต่พิเศษปกติ วี ไอ พี เขาก็ยังมาให้เห็นรอบ วี ไอ พี อยู่นะคะ อันนี้คือชุดฟันชุดเจาะของเรานะคะห้ากับสี่เนาะสี่หกก็มารอบเฉพาะกิจนะคะ ส่วนเก้าสี่ เจาะสี่แปดกับสี่หกดูพี่น้อง มาเก้าสี่นะคะหกตีลังกาขึ้น ก็มานะคะ ก็ไปต่อด้วยชุดวินของเรานะคะเพราะว่าเม็ดเดียวเรารวมให้ทุกสูตรเลย อันนี้ก็คือชุดวินของเรานะคะ เรารวมให้ทุกสูตรเม็ดเดียวบางท่านอาจจะเห็นเม็ดเดียวก็เห็นแต่เม็ดเดียวเนาะไม่เห็นชุดวินไม่เห็นชุด เจาะไม่เห็นชุดฟันอะไรประมาณนี้ยีนก็เลยรวมให้ที่เดียวกันเลย บางท่านก็อาจจะชอบชุดวินอ่าชุดวินก็คือในตารางนี้นะคะจับเองได้เลยหรือว่าเอาแต่ตัวเด่นไปวิ่งไปรูดก็ได้นะคะ ชุดวินของเราก็ รอบเฉพาะกิจนะคะสามศูนย์หนึ่งแล้วก็สี่หก ก็นี่เลยนะคะ หกสี่สี่หกแล้วก็ศูนย์หนึ่งนะคะก็ยังไม่พอนะคะสามตัว คู่นี้นะคะ ชุดเฉพาะกิจนี่ปังมากเลยสำหรับท่านไหนที่ลุ้นเฉพาะกิจเนาะ รอบพิเศษนะคะรอบพิเศษก็สามหกเจ็ด เก้าแปด หกมีแต่เจ็ดไม่มีนะคะ หกมี สี่ก็มาศูนย์ก็มาหนึ่งก็มา รอบนี้ก็หลุดไปนะคะ รอบปกตินะคะสามเจ็ดเจ็ด กับแปดแปดรอบนี้ก็หลุดนะคะ มาดูที่รอบ วี ไอ พี นะคะเก้าสองศูนย์กับเก้าสี่เก้าสี่ สี่มีแต่เก้าไม่มีมีแต่หกพี่น้องจ๋า ก็หลุดเนาะวันนี้ ชุดวินวันนี้เราก็มานะคะเพราะว่าเราลุ้นตั้งแต่เฉพาะกิจนะคะชุดวินนี่คือรวมทุกสูตรเลย ก็ เน้นๆที่สองตัวบนล่างกี่วันละสิบเก้าวัน ยี่สิบวันละ เพราะว่า ชุดวินยีนรวมเฉพาะกิจนะคะเน้นๆที่สองตัวบนล่างนี้ยี่สิบวันติดแล้ว บางท่านที่เคย ติดตามมานานแล้วก็น่าจะรู้น่าจะเห็นนะคะบางท่านก็อาจจะมาใหม่อาจจะยังไม่เข้าใจเนาะ ก็มาทุกวันจริงๆนะคะสองตัวบนล่างเน้นๆเลย ก็โอเคนะคะก็ไปตามลุ้นต่อเลยนะคะในงวดวันที่ สามนะคะ งวดวันที่สาม ไปต่อที่ชุดวินเลยนะจ๊ะ ชุดวินแล้วก็ชุดฟันแล้วก็เม็ดเดียวนะคะรวมที่เดียวเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ก็ไปต่อที่ชุดวินกันก่อนเลยนะคะ ชุดวินนะคะเราก็วางให้เรียบร้อยนะคะสำหรับชุดวินในงวดวันที่สามนะคะชุดจับวินนะคะฮานอยสามนอยนะคะ เน้นๆที่ขอบตารางเลยนะคะก็ลุ้นได้ตั้งแต่เฉพาะกิจนะคะสำหรับชุดจับวิน รวมสูตรสี่นอยนะจ๊ะชุดวินเน้นๆที่สองตัวบนล่างนะคะมาทุกวันยี่สิบวันแล้วตั้งแต่เฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี ยังไม่หลุดนะจ๊ะสองตัวบนล่าง เมื่อวาน เด้งบนเด้งล่างนะคะสำหรับเฉพาะกิจเข้าสามตัวด้วย ก็ยินดีกับทุกท่านที่โชคดีด้วยนะคะ ก็ สำหรับตัวที่ชอบนะคะคู่ที่ชอบเนาะก็จะมีเจ็ดแปดนะคะอ่า เจ็ดแปด เก้าศูนย์ เก้าสี่มาแล้วก็มาอีกได้นะคะ เจ็ดแปด เก้าแปด สี่หนึ่ง เจ็ดสี่ แปดสี่ ศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์ นี่สำหรับชุดสองตัวนะคะเน้นๆสองตัวบนล่างอ่าโอเคนะคะสำหรับชุดสองตัวต่อไปก็เป็นชุด ชุดสามตัวนะจ๊ะ ชุดสามตัวชุดสามตัวไม่ได้เน้นนะคะก็ จับให้หมดเลย สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบเนาะก็เลือกเอาคู่ที่เราชอบแล้วกันอันนี้เลขหนึ่งนะคะเลขหนึ่ง ยินเขียน หมึกซึมไปหน่อยเขียนผิดนะคะ ก็แคปไว้จดไว้นะคะต่อไปก็จะไปเป็นเม็ดเดียวนะคะ ไปก็เป็นเม็ดเดียวของเรานะคะ อ่าโอเคนะคะ เม็ดเดียวของเรานะคะสำหรับวันที่สามเดือนสิบนะคะปีหกสี่นะคะ ฮานอยนะคะ สามนอยสี่นอยเหมือนเดิมเน้นๆก็สามนอยนะคะพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะเน้นๆที่สองตัวบนล่างจ้า สุดหนึ่งเม็ดเดียว เม็ดเดียวแข็งๆก็ขอให้มานะคะ มาตัวรูดให้เราได้รูดได้ รูดพิเศษปกติเนาะ ตัวเด่นก็มีตัวเดียวนะคะตัวเด่นมีตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะชอบค่อยตามนะจ๊ะ ก็จะกันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ลนิดนึง กันเบิ้ลก็จะมีเก้าเก้า สี่สี่ หกหก แล้วก็ห้าห้านะคะ สำหรับตัวเด่นตัวเดียวเม็ดเดียววันนี้ก็ ตามสี่อยู่นะคะยังเป็นที่สี่นะคะ เพราะว่าสี่เพิ่งตามมาวันเดียวก็มาแค่ มารอบ รอบแรกแล้วก็รอบสุดท้ายนะคะวันนี้ตามสี่ต่อนะคะ พิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะเน้นๆที่สามหน่อยนะคะ สี่ศูนย์นะคะสี่หนึ่งขอตามอีกวันหนึ่งพี่น้องต้องมาพิเศษปกตินะคะ สี่สาม สี่สี่นะคะ สี่ห้า สี่หกก็เน้นวิ่งเน้นรูดนะจ๊ะสี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะคะเพื่อความชัวร์นะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะก็ดูต้นทางก่อนนะคะ ดูต้นทางก่อนนะคะว่ารอบเฉพาะกิจจะยังมาสี่อยู่ไหมอ่ายังยังกล้ามาสี่อยู่ไหมรอบเฉพาะกิจ เดี๋ยวพิเศษกับปกติยังไม่มา ตามต่ออีกวันหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องจ๋าชอบเราค่อยตามนะคะ ส่วนคู่ที่ชอบนะคะก็จะมีสี่หนึ่งนะคะ สี่เจ็ด สี่ศูนย์ สี่ห้านะคะ ก็สี่เก้าเอามาแล้วมาอีกได้ สี่หกเราจะมาอีกไหมก็กันไว้ก็ดีนะคะ สี่สอง สี่สี่ ดีไม่ดีอาจจะมาสี่หกก็ได้นะคะก็เน้นวิ่งเน้นรูดเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเพื่อความชัวร์เพื่อความปลอดภัยนะคะ ก็เก็บไว้เป็นแนวทางได้นะคะสำหรับในงวดวันที่สามเดือนสิบปีหกสี่นะคะกับฮานอยสามนอยสี่นอยนะคะก็เน้นๆที่สามนอยจ้า ก็แคปไว้จดไว้นะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชค